เพราะฉะนั้นในตัวหลักสูตรจะประกอบด้วยรหัสหลักสูตรและชื่อหลักสูตรนะคะชื่อหลักสูตร
ชื่อหลักสูตร 14หลัก
ชื่อปริญญา ชื่อหลักสูตรชื่อปริญญาก็จะต้องเป็นไปตามเกณฑ์กำหนดชื่อปริญญาของสกอ.ในปี 2549 ยกเว้นอันไหนที่ท่านมีกฤษฎีการองรับก่อนคือมีกฤษฎีกาการกำหนดชื่อปริญญาก่อนเนี่ยเราก็จะให้ท่านใช้ตามกฤษฎีกาของท่าน ส่วนในเกณฑ์กำหนดชื่อปริญญา 2549 จะดูจากไหน โพสต์ไว้ในสำนักมาตรฐานนะคะอาจารย์ไปดาวน์โหลดดูได้ ในนี้จะมีทุกอย่างเป็นเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องทั้งเกณฑ์ปริญญาตรี4 ปีเกณฑ์บัณฑิตศึกษาเกณฑ์กำหนดชื่อปริญญาเกณฑ์ทางไกลทุกอันเลยนะคะอาจารย์อันนี้เล่มนี้ยังใช้งานอยู่ นะคะซึ่งสามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของสำนักงานค่ะ ในเกณฑ์กำหนดชื่อปริญญาก็บอกมีตั้งแต่ชื่อปริญญาชื่อย่อนะคะแล้วก็การใช้ หน้าตาของหลักสูตรของอาจารย์จะมีชื่อหลักสูตรชื่อปริญญาและสาขาวิชา นะคะ นี่คือตัวอย่างอย่างที่อาจารย์เห็นมานะคะหลักสูตรอย่างนี้ชื่อปริญญาจะล้อกันทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็จะเป็นไปด้วยกันพวกนี้จะเป็นไปตามเกณฑ์กำหนดชื่อปริญญาทั้งสิ้น นี่คือตัวอย่าง ถ้าอาจารย์มีวิชาเอก อาจารย์ก็ใส่มาทีนี้มันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงกรณีที่หนึ่งหลักสูตรของท่านมี3สาขาวิชาเอก เราก็จะบอกท่านบอกว่า อาจารย์ประจำสาขาละ3ท่านนะคะดังนั้นหลักสูตรนี้แทนที่ท่านจะมีอาจารย์ประจำหลักสูตรแค่5คนท่านต้องมีทั้งหมด9คน3 3 9เพราะท่านระบุไว้เองว่าท่านมีเอกอะไรบ้าง อาจารย์พอนึกออกตรงนี้ค่ะเวลาไปกำกับมาตรฐานมันก็จะมาดูที่นี่ ว่าอาจารย์ที่ท่านจะต้องใส่ไว้เนี่ยต้องครบ9คุณวุฒิต้องตรงหรือสัมพันธ์กับสาขาที่ท่านเปิดสอน นะคะและถ้าเป็น ส่วนจำนวนหน่วยกิตก็โครงสร้างถ้าเป็นปริญญาตรี4 ปีก็ไม่น้อยกว่า120หน่วยกิตถ้าเป็นปริญญาตรี5 ปีก็ไม่น้อยกว่า150หน่วยกิตนะคะ6 ปีก็ไม่น้อยกว่า180หน่วยกิตก็แล้วแต่ส่วนโทเอกก็เป็นไปตามที่เรากำหนดไว้นะคะ ก็จะมีวิชาเอกมีหน่วยกิตที่เรียนตลอดหลักสูตรนี่คือหน้าตาของตัวหลักสูตรที่ท่านออกแบบไว้ทุกคน รูปแบบก็จะเป็นปริญญาตรี4 ปี 5 ปี 6 ปีก็ว่าไปภาษาก็ว่าไปนะคะการรับเข้าศึกษาทำไมดิฉันต้องเอามขอ2ตัวนี้มาให้ท่านดูเพราะว่าพอเราไปดูคิวประกันหลักสูตรมันจะต้องมาดูตามหัวข้อพวกนี้เลยอาจารย์ มันจะมาดูตามนี้เลย อย่างดูเรื่องของนักศึกษาเราก็จะดูเรื่องของการรับเข้าการดูแลการส่งเสริมอาจารย์จะเห็นหัวข้อในนั้น ก็เวลาอาจารย์รายงานก็ตอนอาจารย์รับเข้า อาจารย์เขียนแบบไหน แล้วเวลาอาจารย์เลือกอาจารย์เลือกตามที่อาจารย์รับอาจารย์เขียนไว้ไหม นี่ก็คือผลดำเนินการมันจะเห็นความเชื่อมโยงระหว่างประกันคุณภาพหลักสูตรกับตัวหลักสูตรที่ท่านออกแบบ
ถึงบอก ว่าต้องดูไอ้เด็กที่ขอย้ายเนี่ย
นะคะ
ย้ายจากสาขาอื่นมาสาขาผม แล้วของผมเขียนไว้คณิตศาสตร์
ความร่วมมือการให้ปริญญานี้เป็นหน้าตาของข้อมูลหลักสูตรทั้งสิ้น
วิทยาศาสตร์ 39หน่วย แล้วมันอยากย้ายมาแล้วบอกมันไม่ได้ 39หน่วย
การรับการศึกษา การให้ปริญญา
ให้เอาไง
ก็ต้องมา
สถานภาพ
เออ
อันนี้คือตัวอย่างนะคะ
สาขาบอกจะเอา <laughs> ผมก็เลยท้วงเลย
อาจารย์จะเห็นว่า ก่อนที่หลักสูตรหนึ่งหลักสูตรจะมาก็มีมาจะเริ่มมาตั้งแต่
ผมเปิดหาง
ตัวท่าน
คือผมเลยบอกว่า
แต่ว่ามันก็ต้องมี
เองดีไซน์
มันต้องเขียนว่าใช้
หลักการนะก็คือ
ผ่านกรรมการคณะ
ดุลพินิจผมเลยบอก
ถูกไหมคะ ผ่านกรรมการคณะ
เดี๋ยวคุณไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้ว
กรรมการคณะ จะเป็นหลักสูตรใหม่หรือหลักสูตรปรับปรุง
ให้ได้เกินสอง ให้ได้เกรดเกินสองก่อนแล้วค่อยมาให้ดู
ก็ตามนะคะ
ไม่งั้นไม่ให้ย้าย
พอท่านทำยกร่างแล้วพัฒนาแล้ววิพากษ์วิจารณ์แล้ว
อาจารย์เนี่ยพอผมย้ายผม ทำบันทึก ประชุม
ต้องประชุม
เสร็จเรียบร้อยก็ต้องไปผ่านกรรมการวิชาการของคณะ จากนั้นก็ไปกลับผ่านกรรมการวิชาการของมหาวิทยาลัยแล้วก็ไปเข้าสภาสิ้นสุดมันจะไปอยู่ที่สภาเพราะอำนาจสูงสุดในการอนุมัติหรือเห็นชอบหลักสูตรจะอยู่ที่สภามหาวิทยาลัยทั้งสิ้น ดังนั้นในหลักสูตรของท่านมันก็จะมีขั้นตอน process มาอย่างนี้ เวลา QA ก็ไปดู process ของอาจารย์ทั้งสิ้นเลยค่ะ นะคะ และจะใช้กับใครอาจารย์ก็ระบุได้ทั้งสิ้น ความพร้อมหัวข้อนี้ที่ทุกท่านก็จะเขียนมาหลักสูตร57พอครึ่งรอบก็พร้อมเผยแพร่59หลักสูตร55ก็พร้อมเผยแพร่57เสร็จแล้วพอมาถึงปีนี้จะเผยแพร่อย่างไรมันก็เริ่มกลับมาตั้งคำถามแล้วถ้าอาจารย์นึกถึงหลักสูตรที่อาจารย์รับผิดชอบอาจารย์จะไปเห็นแล้วว่าเฮ้ยนี่มัน57แล้วฉันจะไม่รู้จะเผยแพร่อย่างไร มันก็จะมาสู่เรื่องของ ที่เราจะพยายามทำในการที่ว่า register หลักสูตรโดยผ่านผลการดำเนินงานประกันคุณภาพหลักสูตรทุกหลักสูตรที่อยู่ในระดับดีติดต่อกันขึ้นไปนะคะเราก็จะได้ register แล้วก็เผยแพร่ให้ท่านได้ ดิฉันก็จะต้องกลับไปที่สไลด์ของกรอบนะคะ อาจารย์อาจจะ นั่นนิดนึงนะคะว่ามันกลับไปกลับมาเขาจะมองให้อาจารย์เห็นถึงความเชื่อมโยงของอันนี้คือข้อแรกว่าเรื่องของการกำกับมาตรฐาน นะคะซึ่งในข้อกำกับมาตรฐานเนี่ยสกอ.ดูอะไร ถ้าเป็นหลักสูตรปริญญาตรีดู4ประเด็นค่ะอาจารย์ ประเด็นแรก ดู4ประเด็นจำนวนอาจารย์ประจำหลักสูตร ที่ท่านเขียนไว้ในมพอ.2 คือในตัวหลักสูตรเนี่ย อาจารย์บอกมี5ท่าน เห็นไหมคะ แล้วณวันที่ท่านทำมพอ.7 หรือ SAR เนี่ยยังคงอยู่5ท่านนะคะ มีการเปลี่ยนไปไหม บางทีในตัวหลักสูตรอาจารย์สมมติหลักสูตรเนี้ยอาจารย์ได้รับทราบ เห็นชอบสภาเห็นชอบให้เปิดดำเนินการปรับปรุงหรือใหม่ก็ตามตั้งแต่ปี55ปีนี้อาจารย์จะทำรายงานประกันคุณภาพในปี57ถูกไหมคะ ผลดำเนินการปี57 5ท่านนั้นกับ5ท่านปัจจุบันยังเป็นคนเดิมไหมคะ คุณสมบัติยังเป็นไปตามที่สปอรับทราบไว้ไหมคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นท่านได้เสนอสภาว่ามีการเปลี่ยนแปลงอาจารย์ประจำหลักสูตรหรือยัง เสนอแล้วได้ทำเรื่องแจ้งสกอไหมเป็นปรับปรุงเล็กน้อยไปหรือยังแล้วเรารับทราบกลับมาหรือยัง
อืมแสดงว่าต้องรับทราบกลับมาใช่ไหม
ถ้าตรงนี้มันทำไปหมดแล้วอาจารย์ก็สามารถที่บอกว่าเดิมมี5ท่านแบบนี้เปลี่ยนแปลงออกมาเป็นแบบนี้ผ่านสภาเมื่อนั่นสกอรับทราบเมื่อนี่ก็จะจบในหัวข้อแรก
จะขึ้นไปพูดว่าเฮ้ย คุณให้เราทำมาตรฐานแล้วคุณไม่รับการนะแล้วคุณจะรับทราบกับผมเมื่อไหร่
ในเวลา ทำ รายงานผลดำเนินการ มันจะมา5 ท่านเป็นอาจารย์ได้ห้ามซ้ำนะคะ
แสดงว่าถอยกลับมา แล้วคุณ ส่งมารับทราบหรือยังนั่นแหละ
ทีนี้ถ้าท่านรายงานผ่านที่เรียนอาจารย์พอเรารายงานผ่าน JQA ออนไลน์มันจะเช็ค duplicate
ส่งไปแล้ว ส่งไปแล้วเพราะฝ่ายหลักสูตรเราต้องส่งอยู่แล้ว รู้ไม่ใช่ตัวหลักสูตรฝ่ายหลักสูตรของมหาลัยอ่ะอืม
ถ้าคีย์เข้าไปซ้ำกันปุ๊บมันก็จะบอกเอ๊ะ
ส่งไปหรือยัง
ไม่รู้นะว่าใครจะซ้ำกันก่อนนะคะอยู่ที่ว่าหลักสูตรไหนทำก่อนนะอาจารย์สมมติหลักสูตรดิฉันที่ฉันเขียนคีย์เข้าไปก่อนปรากฏว่า
มันก็เป็นมาตรฐานรู้แต่
อีกหลักสูตรดึงคีย์มาที่หลัง หลักสูตรนั้นอาจารย์กันไปซ้ำกันของเรามันจะลุกขึ้นมาจะคีย์ข้อมูลต่อไม่ได้อันนี้ท่านก็ต้อง ไปเคลียร์กันเองละค่ะว่าจริงๆแล้วอาจารย์ท่านนั้นประจำหลักสูตรไหนกันแน่ก็ต้องไปดูตั้งแต่มขอ2แล้วไปดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม นะคะเรียนได้เลยว่าในโปรแกรมออนไลน์อันนั้นเช็ค duplicate ตรงนี้ด้วย นะคะแต่เราจะมีเงื่อนไขอยู่นิดเดียวในการที่ว่าดูได้ในกรณีไหน กรณีที่เป็นหลักสูตรบัณฑิตศึกษา โทเอกสาขาวิชาเดียวกัน เราให้อาจารย์ประจำ5ท่านซ้ำกันได้ ตรงนี้ก็จะผ่านจะถูก skip เรื่องของ duplicate ไปแต่ถ้าเป็นปริญญาตรี ก็ dup แน่ๆค่ะถ้ามันซ้ำกัน นะคะแต่ถ้าท่านบอกว่าโอเคเพราะโทเอกเป็นสาขาที่เดียวกัน ตรงนี้ก็ไม่ถูกเช็คว่าเป็น ปริญญาตรี5คนปริญญาโทก็5คนปริญญาเอกก็5คนเกิน เป็นอาจารย์ประจำเกินกว่า1หลักสูตรไม่ได้ถูกเช็คดูแล้วต้องมีอาจารย์อยู่ตลอดหลักสูตรนั้นทั้งตลอดการดำเนินการอย่างที่เรียน เมื่อวันที่รับทราบกับวันณปัจจุบันนี้ที่ได้ดำเนินการไปยังเหมือนเดิมแตกต่างออกไปถ้าแตกต่างออกไปมีการเสนอสภาเห็นชอบหรืออนุมัติแล้วแจ้งสกรับทราบเรียบร้อยแล้วก็จะ 1.1 กิ่ง 1.1 ในประเด็นที่ 1สำหรับหลักสูตรปริญญาตรีโทเอกหรืออะไรก็ตามนะคะ พอปริญญาตรีในเกณฑ์ข้อที่ 2ไปเช็คคุณสมบัติ ตอนแรกเราเช็คจำนวนก่อนถูกไหมคะอาจารย์พอเช็คคุณสมบัติเนี่ยก็ดูแค่ในระดับปริญญาตรีเนี่ยนะคะ มีผศหรือโท สองคนผศหรือโทสองคนปริญญาตรีเรายังให้เป็นปริญญาตรีสอนปริญญาตรีอยู่ในเกณฑ์ฉบับนี้ยังให้ได้นะคะ อย่างเกณฑ์ใหม่ค่อยว่ากันอีกที
แต่ต้องเป็นพศ
ยังให้ได้เพียงแต่เรามีแค่ข้อเสนอแนะมาเท่านั้นเองว่าให้พัฒนา ซึ่งตอนนี้จะค่อนข้างแทบจะไม่มีแล้วล่ะ เพราะทุกท่านก็โทกันเกือบหมดแล้ว ก็มาเช็คพอยที่2คือผศหรือโทในสาขาที่ตรงหรือสัมพันธ์กับที่เปิดสอน ถ้าหลักสูตรที่รับทราบที่สปรับทราบส่วนใหญ่เนี่ยเราจะ ดูตรงนี้ให้ท่านหมดแล้ว และแม้กระทั่งถ้าเปลี่ยนอาจารย์ไปนะคะ เราก็จะดูตรงนี้ให้ท่านหมดแล้วเช่นกัน มันก็จะไม่ค่อยมีประเด็นอะไร ยกเว้นท่านเปลี่ยนและยังไม่แจ้งเรา อันนี้ก็ว่ากันอีกทีนะคะ มันก็จะมาเช็คคุณสมบัติว่าเป็นไปตามที่กำหนดไว้คือผศหรือปริญญาโทในสาขาวิชาที่ตรงหรือสัมพันธ์กับหลักสูตรนั้นๆ หลายท่านถามดิฉันว่าเช็คสัมพันธ์อย่างไร นะคะ บางทีเราก็บอกว่าเราก็มองว่าท่านก็มองว่าอย่างนี้สัมพันธ์ทำไมสกอมองว่าไม่สัมพันธ์ ฉันไม่แน่ใจว่าที่นี่เปิดเว็บได้ไหม ถ้าเปิดได้จะให้ดูว่าเรามี ISTED ปี 2013 ขึ้นไว้ในเว็บไซต์ของสำนักอีกเช่นกัน นะคะ ใน ISTED 13 เนี่ยอาจารย์เปิดได้เนาะเปิดได้ไหมคะ เปิดเว็บได้นะคะ เรียกว่าสัมพันธ์หรือไม่สัมพันธ์อาจารย์ถ้าเป็น education เราก็จะบอกไปนะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มการศึกษา กลุ่มนี้เป็นกลุ่มกฎหมาย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มบริหารธุรกิจ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มอะไรนะคะ เราก็จะอิงตามนั้นทั้งสิ้นเลย อาจารย์สามารถเข้าไปดูได้ เราดูคอลัมน์ที่2เป็นหลัก ในคอลัมน์ที่2จะบอกเป็นหมวด และคอลัมน์ที่3จะบอกเป็นกิ่งเล็กๆภายใต้หมวดนั้นๆ เราจะเช็คตรงนี้เป็นหลักนะคะ ถ้าตรงเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา แต่สัมพันธ์เราก็จะมาอิงจากตัวนั้น เราจะได้มองตรงกันค่ะว่า ถือว่าไอ้ ISTED เนี่ยเขาเป็นมันยอมรับกันทั้งโลกว่าพวกนี้มันเป็น field ที่สัมพันธ์กันนะคะ อาจารย์ปริญญาตรีจะมี2ข้อนี้ละแล้วก็ skip ผ่านไปเลยค่ะอาจารย์ในระดับปริญญาตรี ไปดูข้อที่ 11 กับ 12 เห็นไหมคะเรามี 12 ประเด็นปริญญาตรีดูแค่2ประเด็น4ประเด็น1 2 แล้วก็ 11 กับ 12 ถ้าท่านมีตารางขวางท่านก็เปิดดูได้เลยในแฟ้มในตัวเลขของท่านนะคะ 11 กับ 12 ข้อ 11 ดูอะไร ดูการปรับปรุงหลักสูตรว่าอยู่ในวงรอบ 5 ปีไหม แต่ส่วนใหญ่ท่านอยู่ในวงรอบหมดตรงนี้ดิฉันมองแล้วไม่มีปัญหา ยกเว้นมีบางหลักสูตรที่ลืม อาจจะมีนะคะแต่ณวันนี้ท่านก็ไปสำรวจได้เลยอาจจะมีบางหลักสูตรที่ลืมปรับปรุงแต่เราตอนที่เรามาทำ QA ระดับคณะระดับ สถาบันเราก็ดูกันแล้วนะคะตรงนี้ไม่มีแล้วส่วนใหญ่จะไม่มีแล้วจะผ่านขั้นตอนการปรับปรุงในวงรอบทุก5 ปี ส่วนที่จะเป็นประเด็นอีกอันก็คือ 12 ประเด็นที่ 12 ที่เราเช็คปริญญาตรีอีกอันก็คือว่า ทุกหลักสูตรของอาจารย์จะมี KPI ท้ายเล่ม ท่านจะมี KPI ท้ายเล่มเขียนไว้ 12 ข้อบ้างบวกบวกบ้างนะคะ 12 ข้อนี้จะเป็น 12 ข้อมาตรฐานที่ในกรอบที่ TQM กำหนดไว้แต่บางหลักสูตรท่านก็จะไปบวกเพิ่มเติมก็แล้วแต่ท่านเราจะเช็ค 5 ข้อแรกเท่านั้นในการกำกับมาตรฐาน นะคะซึ่ง 5 ข้อแรกนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างข้อแรกก็คือ80%ของอาจารย์ ที่รับผิดชอบหลักสูตร 5 ท่านน่ะไม่มีการประชุมกันไหม ว่าในปีที่ผ่านมามีคุยมีการอะไรในหารือในเรื่องของการดำเนินการจัดการเรียนการสอนเนี่ย มากน้อยเพียงไร แล้วประชุมแต่ละครั้งมีอาจารย์เข้าประมาณ 80% ไหมสมมติอาจารย์ 5 ท่านน่ะ3 ท่านมีการคุยกันบ้างไหม ทั้งปีเลยนะคะไม่ใช่แค่เทอมแค่เทอมหนึ่งเทอมใดทั้งตลอดทั้งปีการศึกษาท่านคุยกันมากน้อยขนาดไหนดิฉันเชื่อว่าท่านถามท่านคุยอยู่แล้วล่ะเพราะก่อนเปิดท่านก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าวิชามคอ3ทำกันมาหรือยังเป็นยังไงพอสอนไปแล้วจบมาท่านก็ต้องมาคุยกันอีกไอ้มคอ5หน้าตาเป็นยังไงออกมาไหมมคอ3เป็นแผนมคอ5เป็นผลถูกไหมคะเขียนแผนไว้ก่อนสอนพอสอนไปแล้วผลมันได้ตามแผนไหมมันต้องมาปรับมคอ3ในรอบถัดไปหรือเปล่า
บอกไปเอาเจ็ด ให้เอาลงไปเจ็ด แนบ
นะคะอันนี้ท่านต้องคุยแล้วล่ะพอ2เทอมจบมาท่านก็ต้องมาคุยว่าจะมาทำมคอ7กันอย่างไร เนี่ยค่ะ คุยแต่ละครั้งเกิน 80% ไหมที่เข้าร่วมไม่ใช่มาคุย2คนอย่างน้อยๆทั้ง5ท่านนะก็ต้องคุยกันบ่อยๆนะคะก็จะเป็นตัวที่แรก ตัวที่2อาจารย์หัวเราะ ตัวที่2มคอ2อันเนี้ยถ้ามันมีสแตมป์จากสกอมันผ่านหมดละท่านได้ทำมคอ2ตามกรอบไปเรียบร้อยใช่ไหมคะเพราะ KPI ของตัวที่2เขาพูดถึงเรื่องว่าหลักสูตรนี้เป็นไปตาม หลักสูตรรายละเอียดของหลักสูตรตามแบบมคอ2ที่สอดคล้องกับกรอบมาตรฐานคุณวุฒิ ซึ่งถ้าท่านมีตัวสแตมป์ท่านก็ผ่านในข้อที่2ข้อที่3ก็ถามเรื่องการทำมคอ3ก่อนเปิดสอนในแต่ละเทอมเอาแต่ละเทอมนะคะข้อที่4ก็ถามเรื่องมคอ5กับมคอ6หลังจากเรียนไปแล้วในแต่ละเทอม ข้อ ที่5ก็เนี่ยแหละกำลังจะนั่งทำอยู่ก็ไอ้มคอ7กับ SAR เนี่ยแหละถ้าอาจารย์ตรงเนี้ย จบเลยเพราะฉะนั้น4ประเด็นในเกณฑ์ในหลักสูตรปริญญาตรีที่เป็นการกำกับมาตรฐานเรียบร้อย ไม่ยากอาจารย์เป็นสิ่งที่ท่านทำ ครบถ้วนทุกประการเพราะฉะนั้นมันก็จะผ่านนะคะซึ่งดิฉันก็เชื่อว่ามันไม่มีใครที่ไม่ผ่านในเกณฑ์กำกับมาตรฐานนะคะอาจารย์เพราะถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยคือมันตก
สงสัยต้องอมพสามอะไรพวกนี้ขึ้นขึ้นด้วย
เพราะเกณฑ์ข้อนี้มันเป็นผ่านกับไม่ผ่าน
มันถูกหรือยังขึ้น
ตก
คือมันสามารถถอนเข้าถอนออกแต่มันต้องมีขึ้น
ก็ผ่านคณบดีก่อนดูกันเองก่อนแล้วกันนะคะว่ามันไม่ผ่านเพราะอะไรก็ฝากท่านก็เสร็จแล้วมันก็จะกลับไปถึงระดับ มหาวิทยาลัยใช่ไหมคะท่านรองฝ่ายวิชาการก็ต้องลงมาส่องนะคะว่าหลักสูตรไหนที่มันไม่ผ่านไอ้เกณฑ์กำกับมาตรฐานแล้วมันไม่ผ่านเพราะอะไรไม่มีอาจารย์ หรือคุณวุฒิอาจารย์ไม่ได้อะไรก็ต้องว่ากันไปอีกทีนะคะสุดท้ายก็ต้องไปถึงไหนนะคะก็ถึงสภาแหละค่ะเพราะว่าฝ่าย QA ก็ต้องรายงานสภาว่าหลักสูตรของมทรกรุงเทพ เท่าไหร่นะ200หลักสูตร มีกี่หลักสูตรที่ไม่ผ่าน การกำกับมาตรฐาน สภาก็ต้องเดือดร้อนแล้วเราอนุมัติไปได้ยังไง ถูกไหมคะสภาก็ต้องกลับมา ฉันเชื่อแน่ว่า ข้อแรกเนี่ยผ่านทุกหลักสูตร ถ้าเราทำตาม ข้อกำหนดที่วางไว้ตั้งแต่ต้นผ่านหมดนะคะอาจารย์ไม่มีอะไรเลย พอผ่านเสร็จแล้วในการกำกับมาตรฐานนี่คือปริญญาตรี มีแค่4ปล่อย แต่ถ้าท่านมีบัณฑิตศึกษาบัณฑิตศึกษาจะเหนื่อยขึ้นไปอีกนิดนึง นะคะเพราะอะไรเพราะบัณฑิตศึกษามันจะไปดูเพิ่มเติม อาจารย์ลองดูบัณฑิตศึกษา อาจารย์ประจำ5คนเหมือนกัน คุณสมบัติ อาจารย์บัณฑิตศึกษาก็จะขยับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ถ้าจะเป็นอาจารย์ที่จะทำหน้าที่เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรบัณฑิตศึกษาต้องมีคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งใน4ข้อ เป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรได้ เป็นอาจารย์ ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ได้ เป็นอาจารย์ผู้สอบวิทยานิพนธ์ได้ หรือเป็นอาจารย์ผู้สอนได้ เพราะคุณสมบัติ4ประเด็นไม่เหมือนกัน ในอาจารย์ประจำ5 ท่านระดับบัณฑิตศึกษา
ผมจะไป ประมาณ 4 โมงเย็น
ถ้าจะเข้าไปดูนะคะจะอยู่ในเกณฑ์ข้อที่9จะไล่ไปใน
เป็นงานศพ
9.1.1 9.1 คือเล่มเขียวจะไม่มีจะอยู่ในเขียวเล็กค่ะอาจารย์เล่มที่ท่านได้มันไม่มีจะอยู่ในเขียวเล็กที่เป็นเกณฑ์ระดับบัณฑิตศึกษา ทำหน้าที่เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรทำหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบหลักสูตรผู้คุมวิทยานิพนธ์เดี๋ยวเรามาไล่ดูเพราะว่าในเกณฑ์เขียวเล็กสกก็มาแตกทอยมาเป็น12ประเด็นให้ท่านดูนะคะ อาจารย์5ท่าน เขาเองก็ยังไม่เรียนซ้ำกันไม่ได้ยกเว้นสาขาวิชาเดียวกัน พอมาดูคุณสมบัติก็มาไล่ ทำอะไรได้บ้าง คุณสมบัติแรก สามารถเป็นผู้รับผิดชอบหลักสูตรได้ ถ้าเป็นระดับปริญญาโทรสหรือปริญญาเอก ผู้รับผิดชอบ3คนนะคะก็คือรสหรือปริญญาเอก3คน ถ้าเป็นหลักสูตรปริญญาเอกก็คือปริญญาเอกหรือส3คน ที่ตรงหรือสัมพันธ์กับหลักสูตรที่ท่านเปิดสอนนี่คือคุณสมบัติของอาจารย์ประจำหลักสูตรที่ทำหน้าที่ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ถ้าท่านผ่านข้อ2เนี่ยดิฉันก็เชื่อว่าท่านผ่านข้อ3ข้อ4ข้อ5ได้ เพราะในนั้นมันจะคุมไว้ตั้งแต่ข้อ2แล้ว ข้อ2บอกเลยว่า5ท่านนั้นเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งมีคุณสมบัติใดคุณสมบัติหนึ่งแล้วต่อไปนี้ผู้รับผิดชอบเป็นที่ปรึกษาวิทยากรเป็นอาจารย์ผู้สอนและอาจารย์ผู้สอน แล้วก็พอมาไล่ ถ้าผ่านข้อ2ข้อ3โอกาสก็ต้องผ่านถูกไหมคะ3คนนะต้องอยู่ในเกณฑ์ผู้รับผิดชอบ เป็นรสหรือด็อกเตอร์สำหรับปริญญาโทสหรือด็อกเตอร์สำหรับปริญญาเอก จากเกณฑ์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร ถ้าเหลืออีก2คนก็ทำหน้าที่ผู้สอน นะคะผู้สอนถ้าเป็นปริญญาโทเนี่ยก็คือปริญญาโทหรือสส แต่ถ้าเป็นปริญญาเอกก็ต้องเป็นปริญญาเอกหรือรส นี่คือผู้สอน นะคะ มีประสบการณ์การสอน แล้วก็มีงานวิจัยที่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการสำเร็จการศึกษา นี่คือคุณสมบัติเพิ่มเติมหลายๆท่านจะถามว่าที่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งก็คือเวลาท่านจบ PhD ก็ดีท่านจบ Master Degree ก็ดีท่านจะต้องมีงานวิทยานิพนธ์หรือดุษฎีนิพนธ์ถูกไหมคะ ต้องไม่ใช่งานชิ้นนั้นนะคะประสบการณ์งานวิจัยต้องเป็นงานชิ้นอื่นที่ไม่ใช่สองชิ้นนั้น แล้วก็ประสบการณ์ด้านการสอน ดังนั้นอาจารย์หลายๆท่านจะถามว่าจบด็อกเตอร์มาใหม่ๆอยู่หลักสูตรปริญญาเอกได้ไหม ก็ยังไม่มีประสบการณ์ ก็ยังเป็นอาจารย์อยู่ปริญญาเอกไม่ได้เพราะว่าท่านยังไม่มีประสบการณ์งานสอน นะคะ ก็ทางสกอมีหนังสือเวียนมาว่าให้ไปอยู่หลักสูตรปริญญาโทก่อน แล้วก็ไปสร้างสมประสบการณ์แล้วค่อยมาชิดมันประจำหลักสูตรปริญญาเอกสัก2 ปี